ทั้งเทิง ทับทิมลูกโตๆหวานๆครับ มื้อนี้สิมาพาบักทับทิมสู่กินพี่น้อง พาทับทิมสู่กิน
พาแล้วกินให้หมดนะ
กินบ่เบิดก็บ่เป็นหยังครับ
เก็บไว้กินมื้อแลงครับ หวานแซ่บ
พูดอ่ะได้พี่น้อง
Okay. Yeah.
นี่ขีบขาวๆครับขีบขาวๆนี่เห็นปะ นี่ พาตามขีบขาวๆนี่แหละครับนี่ มีดบ่มีดอกพี่น้องกรรไกร กรรไกรเอาครับมีดบ่มี อยู่สวน เช่าสวนก็กินตามจังซี่ละครับ หน่วยนี้ประมาณจะ8 ขีด8 ขีดนี่หาเชคเก้นพวกนี้เนี่ย บ้านเฮาก็50 บาทครับ
Wow.
หน่วยนี่ ไม่ใช่ว่าบาท แพงอยู่ได้ว่าก็ได้กูล่ะ เว้ย ดูพี่น้อง ใส่ กินน้ำบอลตากล้องตากล้องกินน้ำบออย่าน้ำลายไหลไหมล่ะ
บัวมันสม
ว้ายสมมึงได้หวานกันดอกกินชูเบิ้ง เห็นบ่เพีย ได้
กินให้หมด
ว้าย
กินให้มันหมดนะสองหน่วยนะ
ใหญ่บ่ใหญ่กับเบิ้งเอารถพี่น้องมึงดูล่ะเต็มมือเลย
ทิม
หวาน
หวานก็เห็นหนังสั่น
ยำกินฮอตในเลยพี่น้องแซ่บ ยำกินเบอร์เลยพี่น้อง ในมันก็กิน
กินหอดเปียกมันน่ะนะ
เปียกมันฝาดจ้ะกินบ่ได้เปียกมัน ในมันกินได้อยู่ ในมันเป็นมัน มากินซอยข่อยไหม
สม
เบิ้งเอารถพุ่นสวนลอยไร่พุ่นเบิ้งเอารถพี่น้องสวนลอยไร่พุ่นอ่ะ มีแต่หน่วยห้าวสิได้นี่
เอาน้ำปลาบ่
เป็นที่เลย
ความสมบ่
เมื่อแล้วหวาน
หวานก็เห็นหนังท่าน
เอ้าจมหวานหวานไหมแซ่บดิ กินเบิ้งมูเชีย
บ่ เอาไว้ขายซะ
เอาจำนี่แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์กดกระดิ่งให้น้ำเลยครับเด้อ ขอบคุณครับผม
โอ้ย